ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันหยุดพิเศษนะคะพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคมค่ะ ยังคงติดตามประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาฝากกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
เข้าสู่ไตรมาส 4 นะคะ เริ่มต้นในช่วงต้นเดือนก็ดูค่อนข้างผันผวนนะคะ แต่ก็ยังมีความคาดหวังแล้วก็ความคาดหมายแหละค่ะว่าสถานการณ์นั้นน่าจะลดความผันผวนลง แล้วก็เข้าสู่ภาพที่เริ่มฟื้นตัวกันนะคะ ในช่วงปลายไตรมาส 4 เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวรอติดตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ มาฝากกันด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็รวบรวมทั้งไทยและก็ต่างประเทศมาฝากด้วยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าภาพความผันผวนที่เราเห็นนะคะ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังคงปั่นป่วนกันอยู่ หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของสถานการณ์ค่าเงินที่ยังคงอ่อนค่ากันในหลากหลายประเทศนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของภาพการลงทุนกันด้วย ดัชนีมีการปรับตัวลดลงไปเนี่ยต่ำกว่า 30 จุดด้วยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
แต่ก็ดูเหมือนว่าอาจจะมีแรงปรับเพิ่มขึ้นมาได้จากปัจจัยต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่คลี่คลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
พูดถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะ แน่นอนว่าหลายๆคนก็จะคิดถึงไปผู้ที่ทำหน้าที่อย่างทางด้านของธนาคารกลางหลากหลายประเทศเลยนะคะ ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด โดยระบุค่ะบอกว่าหลังจากที่ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฟดนะคะ
ค่ะ
มีการเดินหน้าในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าภาพและบริบทของเศรษฐกิจแต่ละประเทศมันแตกต่างไป ทางด้านของไทยเนี่ยจะไม่ฝืนตลาดโลกนะคะ มาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะคะ ระบุบอกว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจไทยนั้นดูผ่อนคลายมากกว่าเศรษฐกิจของต่างประเทศ โดยที่การเติบโตในช่วงที่ผ่านมายังไม่ร้อนแรงค่ะ ช่วงเวลานี้ยังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวนะคะ ก็มีหลากหลายปัจจัยแหละที่จะทำให้จะต้องมีการทำหน้าที่บริหารนโยบายการเงินให้มีเสถียรภาพมากที่สุดค่ะโดยล่าสุดนะคะ ระบุถึงภารกิจของธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะต้องดูแลให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เสมือนหางเสือเรือเพื่อดูแลนโยบายการเงินให้มีเสถียรภาพ โดยประเมินว่าเศรษฐกิจไทยจะสามารถกลับไปฟื้นตัวได้สู่ระดับก่อนเกิดโควิดในปลายปีนี้ 2565 หรือต้นปีหน้า 2566 ค่ะ ส่วนการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปสอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจ เพื่อให้เศรษฐกิจไทยนั้นสามารถฟื้นตัวเป็นลักษณะของ smooth take off นะคะ แตกต่างจากสหรัฐและก็ฟากฝั่งตะวันตกที่ณปัจจุบันกำลังเผชิญภาวะการชะลอตัว และคาดหมายกันว่าเงินเฟ้อนั้นจะกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายได้กลางปีหน้าค่ะ ยืนยันดูแลค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดไม่ฝืนตลาด ซึ่งณปัจจุบันค่าเงินบาทที่ผันผวนนั้นยังไม่น่าเป็นห่วงเนื่องจากเสถียรภาพต่างประเทศของไทยยังดี ระบบการเงินโดยรวมเข้มแข็งนะคะหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL นั้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
ต้องบอกว่าท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าค่าเงินบาทของบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้อ่อนค่าจนผิดเพี้ยนไปนะคะยังคงเกาะกลุ่มกับภูมิภาคและที่สำคัญไม่ได้มีสัญญาณไหลออกของเงินทุนต่างชาติกันด้วยนะคะดังนั้นเองจึงยังไม่จำเป็นต้องเข้าไปแทรกแซงเพราะว่าเรานั้นมีบทเรียนจากวิกฤตปี 2540 กันอยู่ค่ะและแน่นอนนะคะว่าในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะติดตามจากปัจจัยจากต่างประเทศเป็นหลักที่อาจจะมีผลต่อในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราแต่ว่าเศรษฐกิจไทยนั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อไปได้นะคะเพราะว่าภายในประเทศของเรานั้นก็ยังคงมีความเข้มแข็งค่ะและในขณะเดียวกันภาครัฐนะคะก็บอกว่าอาจจะมีการผลักดันทั้งในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นเดินหน้าต่อไปได้ค่ะโดยทางด้านของคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการเปิดเผยนะคะถึงผลการจัดอันดับดัชนีนวัตกรรมโลกประจำปี 2565 ประเทศไทยนะคะยังครองอันดับที่ 43 ถือว่าเป็นอันดับ 3 ในอาเซียนจาก 132 ประเทศทั่วโลกค่ะโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมุ่งสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐบาลและเอกชนมีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนหลักค่ะเร่งผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งนวัตกรรมกำหนดเป้าหมายนะคะก้าวสู่อันดับ 1 ใน 30 ของประเทศที่มีความสามารถด้านนวัตกรรมของโลกภายในปี 2573 และอันดับในครั้งนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็น 5 อันดับแรกของโลกก็คือทั้งสวิตเซอร์แลนด์สหรัฐอเมริกาสวีเดนสหราชอาณาจักรและเนเธอร์แลนด์ค่ะประเทศเหล่านี้แหละค่ะถือว่าเป็นอันดับดัชนีนวัตกรรมโลกที่มาแรง 1-5 อันดับนะคะขณะที่ประเทศไทยต้องบอกว่ายังคงอันดับที่ 43 และถือเป็นอันดับ 3 เมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียนรองจากอันดับ 7 คือสิงคโปร์และอันดับ 36 มาเลเซียค่ะรวมทั้งถือเป็นลำดับที่ 5 เมื่อเทียบกับ 37 ประเทศกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางในระดับสูงลำดับที่ 1-4 นะคะซึ่งก็คือจีนบัลแกเรียมาเลเซียและตุรกีค่ะ
เรื่องของนวัตกรรมนะคะ การปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีณปัจจุบันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะซึ่งจะช่วยทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยหลุดพ้นจากกับดักรายได้ต่ำนะคะ
ค่ะ
ไปสู่รายได้ปานกลางหรือแม้กระทั่งมีรายได้สูงขึ้นนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยอ้างอิงส่วนใหญ่แล้วรายได้จะไปอยู่ในภาคฝั่งของการเกษตรเป็นหลักละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ ฝากฝั่งที่เรากำลังดูนะคะ การบริหารนโยบายการเงิน
ค่ะ
ของแต่ละประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายประเทศค่ะเมื่อเทียบกับคู่เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นค่าเงินที่อ่อนค่าลง และแต่ละประเทศก็มีนโยบายที่จัดการแตกต่างกันไปนะคะหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของญี่ปุ่นค่ะที่ระบุบอกว่าจะใช้โอกาสที่เยนอ่อนค่า แล้วก็ยังคงใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงิน ดังนั้นเนี่ยต้องมีแนวทางในการบริหารจัดการให้เยนนั้นแข็งค่าขึ้นมานะคะ โดยการดึงดูดให้เงินเยนเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะล่าสุดค่ะทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะเดินหน้าใช้เยนอ่อนดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่น 11 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ทางด้านของคุณฟูมิโอะ คิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะคะประกาศพลิกฟื้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหลังทรุดตัวลงอย่างหนักจากการบังคับใช้มาตรการปิดพรมแดนควบคุมโรคโควิด -19 โดยตั้งเป้าหมายว่าจะเพิ่มการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นกว่า 5 ล้านล้านเยนหรือ 3.5 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี ใช้ประโยชน์จากค่าเงินเยนอ่อนค่าส่งเสริมให้ต่างชาติกลับมาท่องเที่ยวในประเทศนะคะโดยตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ญี่ปุ่นได้มีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับคืนมานะคะ และก็ระบุถึงนโยบายต่างๆที่จะเข้ามาดูแลเศรษฐกิจของประเทศด้วยนอกเหนือจากค่าเงิน ต้นทุนพลังงานก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ สัญญากับทางด้านของภาคครัวเรือนและก็ภาคเอกชนในการที่จะเตรียมมาตรการขนาดใหญ่ในการดูแลในเรื่องนี้ และก็จะส่งเสริมการขึ้นค่าจ้างด้วยการทุ่มเม็ดเงินกว่า 1 ล้านล้านเยนตลอดช่วงระยะเวลา 5 ปีข้างหน้ามาเจาะกันที่เรื่องราวของการท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าการเดินทางไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบางคนบอกว่าต้องไปต่อคิวนานจะเข้าเครื่องเล่นแต่ละทีหรือว่าไปที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ คนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นโตเกียวดิสนีย์แลนด์และโตเกียวดิสนีย์ซีซึ่งถือได้ว่าเป็นสวนสนุกชื่อดังของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นไฮไลท์ด้านการท่องเที่ยวในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาบางคนนี่ไปต่อคิวเป็นวันนะคะระบุบอกว่าตอนนี้จะปรับเปลี่ยนนโยบายในการสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์และโตเกียวดิสนีย์ซีมากขึ้น โดยลดจำนวนคนเข้าต่อวันลง 20% ค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นมีระยะเวลาในการที่จะถ่ายภาพ สร้างความประทับใจและประสบการณ์ที่ดีภายในสวนสนุกนะคะ โดยในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการทดลองเปิดตัว Disney Premier Access เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถจองเวลาเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ตามที่ตัวเองสะดวก โดยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 2,000 เยน ซึ่งพบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พอใจแล้วก็จ่ายเงินเพื่อแลกกับความสะดวกนี้ แล้วก็เตรียมที่จะปรับค่าเข้าสวนสนุกใหม่ด้วยค่ะ จากเดิมนะคะอยู่ที่ 7,900 เยนเป็น 9,400 เยนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนั้นมาเที่ยวในช่วงวันธรรมดาแทนค่ะ
ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเขามีการตั้งเป้าด้วยนะคะที่จะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะประมาณ 5 ล้านล้านเยนเลยนะคะในช่วงนับจากนี้ไปเพื่อเป็นการฟื้นฟูกันด้วยแล้วก็สนับสนุนที่ค่าเงินตอนนี้อาจจะมีการอ่อนค่าลงกันไปด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องยังคงต้องติดตามกันค่ะใกล้เข้าฤดูหนาวกันแล้วแน่นอนหลายประเทศอาจจะขาดแคลนทั้งพลังงานขาดแคลนก๊าซกันด้วยนะคะอย่างล่าสุดเองค่ะทางด้านของเยอรมนีมีการออกมาเปิดเผยแล้วนะคะอาจจะเสี่ยงขาดแคลนก๊าซกันได้ในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีนายโรเบิร์ตฮาเบกนะคะมีการเปิดเผยค่ะเยอรมนีนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดอย่างยิ่งเกี่ยวกับปริมาณพลังงานถ้อยแถลงดังกล่าวนะคะมีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลเยอรมนีนั้นได้ออกมาตรการเกราะป้องกันเพื่อปกป้องชาวเยอรมนีจากผลกระทบของราคาพลังงานที่พุ่งขึ้นค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานด้วยนะคะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีนั้นเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสถานีวิทยุนะคะบอกว่าเรายังคงอยู่ในภาวะฉุกเฉินถ้าเราไม่ประหยัดถ้าภาคครัวเรือนไม่ลดการใช้พลังงานเราก็จะเสี่ยงที่ไม่มีก๊าซที่เพียงพอสำหรับการใช้ในฤดูหนาวค่ะพร้อมเสริมด้วยนะคะว่าแม้รัฐบาลเยอรมนีจะใช้มาตรการเกราะป้องกันมูลค่า 2 แสนล้านยูโรหรือว่า 1.964 แสนล้านดอลลาร์แล้วก็ตามแต่ว่ารัฐบาลเยอรมนีจะไม่จ่ายเงินอุดหนุนเพื่อให้ราคาก๊าซลดลงสู่ระดับของปี 2564 ค่ะ สำหรับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกระทบแผนหนุนพลังงานสะอาดของเอเชียนะคะทำให้ความต้องการก๊าซในยุโรปแล้วก็หลายประเทศในภูมิภาคต้องแข่งขันกับประเทศอื่นในเอเชียยิ่งผลักดันให้ราคาพลังงานจากฟอสซิลเพิ่มขึ้นค่ะและการทำสงครามที่ยืดเยื้อในยูเครนของรัสเซียนอกจากจะส่งผลกระทบต่อตลาดพลังงานในยุโรปยังส่งผลกระทบต่อเป้าหมายการต่อสู้กับปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศผลักดันหลายประเทศนะคะให้กลับไปพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิล
จะเห็นว่าแต่ละประเทศนะคะกำลังเผชิญกับเรื่องของปัญหาราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วยิ่งฤดูหนาวที่มีความต้องการใช้พลังงานเพื่อสร้างความอบอุ่นกำลังคืบคลานเข้ามา ยิ่งเป็นประเด็นที่กดดันละค่ะรอติดตามนะคะเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อความผันผวนของราคาพลังงานในตลาดโลกด้วยพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาจับทิศจับทางการลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันต่อค่ะ
มัดรวมกันเกี่ยวกับแอปพลิเคชันกู้เงินในระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
แพทมีทริคนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆฝากเงินเหมือนเดิมยังไง ให้ได้ดอกเบี้ยมากกว่าเดิม
ใครที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้นะคะ มหกรรมการไก่เกลี่ยหนี้ช่วยคุณได้ค่ะ
กินกำไรคำโตเข้าหุ้นต้นเทรนด์นะคะ
Money Expo 2022 เชียงใหม่เปิดโลกการลงทุนยุคใหม่ ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งด้วยหุ้นทองกองทุนทั้งในและต่างประเทศ ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงิน สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ SME ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง ออมเงินเกษียณสุข บริการทางการเงินจากฟินเทคและ online banking ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัยคุ้มครองทุกสถานการณ์ เพิ่มความมั่งคั่งในยุคดิจิทัล 11-13 พฤศจิกายนนี้ เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย SME Plus Plus ให้ธุรกิจคุณง่ายกว่าที่เคยด้วยแพลตฟอร์มต่างๆจาก SCB SME
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมาเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังมองหาโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นที่น่าสนใจนะคะหนึ่งในนั้นก็คือตลาดหุ้นเวียดนามค่ะที่สามารถสร้างการเติบโต สร้างผลตอบแทน แล้วก็มีศักยภาพการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะ และมาในช่วงจังหวะของความผันผวนของตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนั้น ก็เป็นจังหวะหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามปรับพักฐานในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะมามองหาโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามพร้อมธีมการลงทุนที่น่าสนใจกันค่ะ ไปพูดคุยกันนะคะในช่วงของ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณพีรณัฐยืนยงพิสิทธิ์ CFA ผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโสฝ่ายธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศ จากทางด้านของหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ สวัสดีค่ะคุณพีคะ
สวัสดีครับคุณแพนแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะมาจังหวะนี้เนี่ยนะคะ หลาย ๆ คนก็สนใจนะในตลาดหุ้นเวียดนาม แต่ก็อาจจะเริ่มมีความกังวลใจเล็ก ๆ นะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นเวียดนามที่เคยสดใสในช่วงที่ผ่านมา เริ่มมีการปรับพักฐานลงมาบ้างพอสมควรค่ะ สาเหตุหลัก ๆ ที่ตลาดหุ้นเวียดนามปรับพักฐานในช่วงเวลานี้เป็นเพราะอะไรคะ
ได้ครับคุณแพนก็ ผมขอเล่าอย่างนี้นะครับว่าหลักๆแล้วเนี่ยปัจจัยที่กระทบ ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่ 4ปัจจัยหลักๆด้วยกันนะครับก็คือ ข้อแรกเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของภาพรวมตลาดหุ้นโลกนะครับที่ ธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลกเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยกันแล้วก็เงินเฟ้อสูงซึ่งมันก็ส่งผลกระทบ ในเชิงเซนติเมนต์เนี่ยมายังตลาดหุ้นเวียดนามด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็2ก็เป็นเรื่องของการ ควบคุม ตลาดหุ้นนะครับหรือว่าตลาดทุนนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยถ้าใครตามข่าวเวียดนามกันดีอยู่แล้วนะครับก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าทางรัฐบาลเวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มงวดนะครับสำหรับ การออกหุ้นกู้นะครับของบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนหรือว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กบางแห่งเนี่ยในเวียดนามเนี่ย เกิดเหตุ default นะครับหรือว่าเกิดการออกหุ้นกู้ที่ผิดกฎหมายหรือว่าไม่เป็นไปตามเกณฑ์ของทางรัฐบาลนะครับอาจเป็นความกังวลนะครับที่ส่งผลกระทบ ต่อพวกบริษัทอสังหานะครับเพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยโดยปกติแล้วเขามักจะระดมทุนผ่านการออกหุ้นกู้นะครับส่วนเรื่องที่3นะครับเรื่องที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ การเซอร์ไพรส์ขึ้นดอกเบี้ย นโยบายนะครับ เรียกได้ว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยทางธนาคารกลางเวียดนามหรือว่า SBV เนี่ยเขา เซอร์ไพรส์ขึ้นดอกเบี้ย 1% เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นการขึ้นดอกเบี้ย ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2011 เพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินดองไม่ให้มันอ่อนค่ามากไปกว่านี้ถ้าเทียบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ส่วนอีกปัจจัยสุดท้ายนะครับที่เรามองว่ากระทบตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันเนี่ยก็คือเรื่องของสภาพคล่องนะครับในตลาดหุ้นที่มันหายไปพอสมควร คือถ้านับตั้งแต่ต้นปี 65 มาเนี่ย มูลค่าการซื้อขายในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมันลดลงไปประมาณ 45% นะครับนับจากต้นปีเป็นเพราะว่านักลงทุนชาวเวียดนามเนี่ยเขา exit ตลาดหุ้นนะครับแล้วก็เอาเงินไปฝากดอกเบี้ยนะครับธนาคารเนี่ยได้ดอกเบี้ยง่ายๆ 5-6% เลยนะครับก็ ทำให้ volume หรือว่ามูลค่าการซื้อขายเนี่ยมันก็หายลงไปและยิ่ง ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยณปัจจุบันยังเป็นตลาดหุ้นชายขอบนะครับหรือว่า frontier market นะครับก็ทำให้ตัว ความผันผวนเนี่ยมันก็มักจะมีความที่สูงกว่านะครับถ้าเทียบกับตลาดหุ้นที่พัฒนาแล้วนะครับก็นี่ก็เป็น4ปัจจัยนะครับที่กระทบตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงที่ผ่านมาครับ
ค่ะก็เลยอาจจะทำให้ปรับพักฐานลงมาบ้างนะคะแต่การปรับฐานครั้งนี้รวมไปถึงปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปภายในประเทศทั้งอัตราดอกเบี้ยทั้งสภาพคล่องที่อาจจะหายไปเนี่ยมันยังไม่ได้บั่นทอนภาพรวมการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวของเวียดนามใช่ไหมคะเรามองเศรษฐกิจอย่างไรบ้างและธีมการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่เราควรจับตามองยังไงบ้างคะ
จะเห็นนะครับว่าตัวคาดการณ์ของ Bloomberg Consensus เนี่ยให้ GDP growth ของเวียดนามเนี่ยในปีนี้เนี่ยสูงถึง 7% เลยนะครับก็เรียกได้ว่าสูงกว่าประเทศหลักๆในกลุ่มเอเชียแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยก็ยังโตได้ประมาณสัก 6-7% เช่นเดียวกันนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก 4% เท่านั้นนะครับซึ่งเดือนล่าสุดอยู่ที่ 3.9% ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับยังต่ำกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางเวียดนามที่ 4% ในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะเป็นเหตุให้ทางธนาคารกลางเวียดนามเนี่ยเขายังมีกระสุนเหลือที่จะใช้กระตุ้นเศรษฐกิจได้อยู่นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ความน่าเชื่อถือของประเทศเวียดนามเนี่ย ทาง S&P Global แล้วก็ Moody's เนี่ย ได้มีการปรับอันดับความน่าเชื่อถือของเวียดนามในปีนี้เนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับ1ระดับ แล้วก็เหลือแค่ทาง Fitch อีกเจ้าเดียวเนี่ยที่ยังไม่ได้ปรับขึ้นในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เราก็เลยคาดการณ์ว่าเอ้ยทาง Fitch เนี่ยเหลือเพียงเจ้าเดียวแล้วนะในกลุ่ม Big 3 เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะปรับอันดับความน่าเชื่อถือของเวียดนาม ขึ้นนะครับในปีนี้ตามกันมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกในมุมนึงก็คือเรื่องของตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นเนี่ยก็ อยู่ในมูลค่าหรือว่าระดับที่น่าสนใจนะครับ อันนี้เราหยิบตัว forward PE นะครับ 12 เดือนข้างหน้านะครับก็ พูดง่ายๆก็คือดูความถูกความแพงของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ย จะเห็นว่า ในช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมูลค่าอยู่ที่แถวๆระดับ จุดต่ำสุดช่วงโควิดแล้วนะครับก็ทำให้ความน่าสนใจเนี่ย มันก็ยิ่งมีมากขึ้นนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของกำไรนะครับภาพรวมกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ยัง มีแนวโน้มที่ยังได้รับการปรับขึ้นอยู่นะครับในขณะที่ดัชนีเนี่ยมีราคาปรับลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น divergence หรือว่าสวนทางกันเนี่ยระหว่างราคาดัชนีกับกำไรในอนาคตที่ยังมีแนวโน้มถูก ปรับคาดการณ์ขึ้นอยู่นะครับ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะลงทุนในหุ้นเวียดนามนะคะมีวิธีการลงทุนยังไงบ้างคะช่วยแนะนำให้กับนักลงทุนหน่อยค่ะ
ทางหลักทรัพย์บัวหลวงทีม Global Investing ของเราเนี่ย ประเมินกันว่าน่าจะน่าสนใจนะครับในช่วงไตรมาส 4 อย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว FRT นะครับตัวนี้ก็จะคล้ายๆเป็นร้านค้าปลีกนะครับอุปกรณ์ IT แล้วก็ร้านขายยาในเวียดนามก็มีสาขามากมาย ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับตัวนี้ก็จะมีความคล้ายๆกับตัวหุ้นยอดฮิตอย่าง MWG ด้วย นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะว่าตัว MWG เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยรูมจะเต็มบ่อยก็คือคนไทยเราไปลงทุนได้ยากนะครับ ก็ สำหรับตัวที่2เนี่ยก็เป็นตัว ACV นะครับหรือว่าหุ้นสนามบินที่คล้ายๆ AOT บ้านเรานะครับแล้วก็ตัวที่3ก็คือตัว Sabeco หรือว่า SAB อันนี้ก็จะเป็นหุ้นผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวียดนามก็หรือว่าตัวไส้งอนเบียร์นะครับก็เป็น2กลุ่มกลุ่มค้าปลีกกับกลุ่มเปิดเมืองที่เรามองว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไหลเข้าเวียดนามต่อเนื่องแล้วก็การบริโภคภายในประเทศที่ฟื้นตัวค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
ส่วนแนวทางที่2นะครับนักลงทุนไทยเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อตัว DR ที่อิงดัชนี VN30 นะครับเป็นหุ้น ขนาดใหญ่ 30 ตัวแรกของเวียดนามนะครับแล้วก็ดัชนี VN Diamond นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่โฟกัสขึ้นไปอีกนะครับก็มีอยู่ในดัชนีประมาณ 17-18 ตัวเป็นหุ้นที่ติดข้อจำกัดด้าน foreign limit นะครับก็ ถือว่าเป็นดัชนีหลักของเวียดนามนะครับทั้งคู่ก็เป็นทางเลือกนะครับอีกทางเลือกหนึ่งที่ใครเลือกหุ้นไม่เก่งนะครับก็อาจจะเป็นเน้นเป็นการกระจายลงทุนได้แล้วก็ทำได้ง่ายๆด้วย ตลาดหุ้นไทยด้วย DR 2 ตัวนี้ครับคุณแพน
ค่ะซึ่งตัว DR นี่คุณผู้ชมท่านนักลงทุนก็สามารถที่จะเข้าไปในแอปสตรีมมิ่งนะคะแล้วก็คีย์หาชื่อย่อสามารถเลือกลงทุนได้เลยนะคะส่วนใครอยากจะเลือกตัวหุ้นนะคะลงทุนเป็นรายตัวก็เดี๋ยวติดต่อกันไปที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงกันได้นะคะคุณพีคะ
ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมามองหาโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจอื่นๆกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
Money Expo 2022 เชียงใหม่ เปิดโลกการลงทุนยุคใหม่ ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งด้วยหุ้นทองกองทุนทั้งในและต่างประเทศ ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงิน สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ SME ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง ออมเงินเกษียณสุข บริการทางการเงินจากฟินเทคและ online banking ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัยคุ้มครองทุกสถานการณ์ เพิ่มความมั่งคั่งในยุคดิจิทัล 11-13 พฤศจิกายนนี้ เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
เขื่อนเจ้าพระยาปักธงแดงเตือนวิกฤตวันที่ 7 ปากเกร็ดน้ำทะลักท่วมขยายวงกว้าง ด้านนายกรัฐมนตรีให้กำลังใจคนนนทบุรี รับปีนี้พายุฝนตกมาก เร่งเยียวยา หยุดยาวท่องเที่ยวเริ่มคึกคักประชาชนแห่เที่ยวภาคเหนือ หลังอากาศเริ่มเย็น ด้านกรมอุตุเตือน ระวังฝนมาอีกรอบในวันพรุ่งนี้ ติดตามทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจใน TNN ข่าวดึก คืนนี้ 2:30 น.
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ แน่นอนต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาภาพการลงทุนของบ้านเรานั้นอาจจะเกิดความผันผวนทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่ดีขึ้น หรือว่าแม้แต่การเปิดเมือง น่าจะช่วยทำให้การลงทุนในช่วงที่เหลือของปีนี้ปรับตัวดีขึ้นได้ค่ะ โดยทางด้านของสมาคมนักวิเคราะห์มีการออกมาเปิดเผยด้วยนะคะ ถึงทั้งแนวโน้มการลงทุนที่เหลือหลังจากของปีนี้นะคะ หลังจากที่มีการเปิดเผยผลสำรวจกันจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ กันด้วยค่ะ โดยทางด้านของคุณสมบัตินาราวุฒิชัยเลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน เปิดเผยผลสำรวจนะคะ ความเห็นสมาชิกนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุนรวม 25 สำนัก เกี่ยวกับมุมมองการลงทุนช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ค่ะ สรุปได้นะคะก็คือการปรับลดราคาของน้ำมันดิบปีนี้จาก 102.36 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล อยู่ที่ 98.79 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ลดการคาดการณ์ GDP ไทยปีนี้ลงด้วยนะคะ จากเดิม 3.18% ลดลงมาเหลือ 3.09% ส่วนสมมติฐาน GDP ปี 2566 ยังมองเป็นบวกที่ 3.86% ค่ะปัจจัยที่มีผลต่อการลงทุนจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ ก็คือภาวะการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนช่วงปีนี้แล้วก็ปีหน้าค่ะ ส่วนปัจจัยที่ส่งผลกระทบในด้านลบต่อตลาดทุนไทยในขณะนี้จนถึงสิ้นปี 2565 คือปัจจัยด้านเศรษฐกิจโลก รองลงมาก็คือทิศทางอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ และปัจจัยด้านการเมืองในประเทศ ตามมาด้วยการลดหรือว่ายุติมาตรการค่ะ มาตรการต่างๆที่ก่อนหน้านี้ภาครัฐเคยออกกันไปด้วยนะคะโดยหุ้นที่สำนักวิเคราะห์แนะนำตรงกัน 5 สำนักขึ้นไป ก็มีทั้ง Advance AOT BBL และ KBank ค่ะ
ก็จัดมาเป็น list นะคะให้คุณผู้ชมได้นำไปใช้ในการศึกษาเพื่อเลือกแล้วก็จัดพอร์ตการลงทุนกันละค่ะไปติดตามกันบ้างนะคะใครที่อยากจะ หาสินเชื่อนะคะต้องฟังทางนี้นะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารออมสินค่ะมีสินเชื่อบ้านส่งท้ายปี 2565 กู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าปลอดชำระ 6 เดือนแรกค่ะคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยค่ะว่าตอนนี้ธนาคารนั้นเปิดให้บริการสินเชื่อบ้านกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะคะโดยมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่น่าสนใจสำหรับคนอยากมีบ้านไม่ว่าจะเป็นซื้อสร้างต่อเติมซ่อมแซมหรือว่ารีไฟแนนซ์มาจากสถาบันการเงินอื่นกรณีทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยปีแรก 1.99% หรือ MRR ลบ 4.255% ต่อปี ปีที่ 2-3 ค่ะอยู่ที่ 2.98% หรือ MRR ลบ 3.265% ต่อปี ปีที่ 4 ค่ะ ตั้งแต่ปีที่ 4 เป็นต้นไป 4.995% หรือ MRR ลบ 1.25% ต่อปี คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีเท่ากับ 2.65% ต่อปีนะคะโดยปัจจุบัน MRR ของธนาคารออมสินนั้นอยู่ที่ 6.245% ค่ะ พร้อมเงื่อนไขพิเศษค่ะ 6 เดือนแรกสามารถเลือกไม่ชำระเงินงวดได้ หลังจากนั้นเลือกชำระเงินงวดแบบผ่อนต่ำอีก 6 เดือนล้านละ 3,500 บาทต่อเดือน เพื่อให้มีเงินเสริมสภาพคล่องรองรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือคุณผู้ชมค่ะจะเลือกผ่อนชำระตามเงินงวดปกติก็ได้นะคะ ธนาคารยกเว้นค่านิติกรรมสัญญาค่าบริการสินเชื่อฟรีค่าจดจำนองกรณีรีไฟแนนซ์วงเงินกู้สินเชื่อเคหะ1 ล้านบาทขึ้นไป และเลือกดอกเบี้ยแบบฟรีค่าจดจำนองซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง15 มกราคมนี้ที่ธนาคารออมสินนะคะทุกสาขาทั่วประเทศและทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่15 กุมภาพันธ์ปี 2566 ค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญจากธนาคารออมสินที่มาก่อนธนาคารอื่นๆเลยนะคะ เป็นมาตรการที่ต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีนี้ แล้วก็สามารถใช้กันไปได้จนถึงช่วงกลางเดือนมกราคมค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันตั้งแต่ 4 ทุ่มเป็นต้นไปวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดร.ภวัฒน์เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของนวัตกรรมในส่วนงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ R&D ก็พยายามที่จะแทรกซึมไปในทุกส่วนของ Business Unit ด้วยเช่นกัน
เพราะถ้าหากว่าคุณไม่มีอะไรใหม่ๆ คุณก็สู้เขาไม่ได้ โลกคือตลาดของเรา เมืองไทยตลาดมันก็เล็กรายได้